กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะป๋าตู่รูตันนะยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะแล้ววันนี้เราก็มาจัดเกม Fruity Candy นะหรือลูกกวาดผลไม้นั่นเองนะครับโอ้โหบอกเลยฮะวันนี้มาในทุนยี่สิบเจ็ดบาทนะเป็นทุนที่แบบ เขาเรียกว่าไงน้อยนะน้อยมากนะ แล้วบอกเลยฮะป๋านี่คือปากแตกนะเจ็บปากไปหมดเลยเนี่ย ล่าสุดไงโอ้โหไปมีเรื่องมา แม่งมองเมียป๋านะมองเด็กป๋านะป๋าเลยจัดให้ไปสองดอก กลับบ้าน ป๋ากลับบ้าน ไปเบ็ดไป ที่สองบาทนะ แล้วหมุน auto ไปเลยนะที่สิบหมุนนะไปลุยนะ <coughs> โหเจ็บคอเลยทีเดียวนะ <coughs> แล้วตอนนี้อยู่ที่เจ็ดหมุนนะมาดูเลยฮะ <coughs> ยังไงดอกนี้ ป๋าบอกเลยฮะโอเชอร์วันเจี๊ยบแน่นอนนะ ตอนนี้อยู่ที่สี่หมุนนะไหลยาวๆไหลยาวๆ เงียบกริบเลยนะ ช่วงต้นเกมถือว่าเงียบนะ โอ้โหยังยังโผล่มานิดหน่อยฮะคูณสองไหม คูณสองไม่ได้โอ้โหบอกเลยฮะ <coughs> มามา <coughs> มา ลดเป็ดไปก่อนนะฮะไม่ต้องรีบร้อนนะโหตะกี้ พอเบ็ดสองบาทปุ๊บนะเรียบร้อยกันเลยทีเดียวนะตะกี้นะโอ้โหแป๊บเดียวเท่านั้นนะ นะเราเบ็ดหนึ่งบาทไปก่อนนะ <coughs> แล้วคูณสองไปสวยๆฮะ อ่าแล้วไงดอกนี้ <coughs> ยังเงียบอยู่นะฮะ เอาแล้วมาดิครับดอกนี้มาดิฮะ ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดหมุนนะฮะ คีสี่คีสี่ฮะ โอ้โหแล้วไม่น่าเชื่อครับโอ้โหจาก ยี่สิบเจ็ดบาทนะตอนนี้เหลือเจ็ดบาทไปแล้วนะโอ้โหบอกเลยนะจะรอดไปเนี่ยทุนน้อยฮะ คอยรักนะ สวยฮะยังดีฮะ เอามาคูณสอง คูณสองไม่ได้โอ้โหบอกเลยฮะ แล้วไหลคูณสามอีกดอกนี้ครับโอ้โหโอ้เจอหวานเจี๊ยบมา จัดมานุ่มมาและยาวๆไปฮะคูณห้าอีกโอ้โหบอกเลยฮะมีทุนแล้วฮะมีทุนเล่นต่อครับโอ้โหบอกเลยฮะโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดนะอย่างน้อยก็มีทุนเล่นต่อฮะจัดมาแบบนุ่มๆเลยครับโอ้โหดอกนี้ฮะ คอมโบแบบเน้นไปนะหกสิบห้าบาทนะถือเอามาปั้นต่อได้ฮะเป็นรางวัล super mega นะโอ้โหนึกว่าทีแรกจะไม่รอดแล้วนะ มารอบนี้ก็ bet ไปที่สามบาทเลยนะ แล้วหมุน auto ไปเลยฮะที่สิบหมุนนะลุยฮะบอกเลย <coughs> อิสราเมริกุมเมริกุมเมริกุม คูณสองไปสวยฮะ ดอกนี้คูณสองไหมแล้วตอนนี้อยู่ที่แปดหมุนนะ มาลุ้นกันเลยฮะ ยังไง ยังไง ทำไมน้องไม่กลับมา แล้วยังไงดอกนี้คูณสองไปสวยๆโอ้โหไม่ไหลนะ แม่แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้อยู่ที่สามหมุนแล้วโอ้โหบอกเลยฮะเกม ถือว่ายังกระแสเกมยังดีอยู่นะที่เข้ามั่งนะโอ้โหดีกว่าไม่เข้าหรือแบบไม่กระดิกเลยนะ ผมมีเทคนิคอยู่เทคนิคนึงนะถ้าหมุนไปสักสามสิบหมุนนะและยังเงียบอยู่นะแนะนำนะให้ย้ายเกมนะบอกเลยนะเพราะถือว่าเกมนั้นกระแสเกมไม่ดีนะ <coughs> คูณห้าไปดิโอ้โหดอกนี้คูณห้าไปรู้เรื่องเลยครับโอ้โหบอกเลยฮะจัดมาแบบนุ่มๆเลยครับ combo แบบเน้นๆครับโอ้โหสองร้อยสี่สิบหกบาท ขอน้อมรับเลยนะอาเมนครับโอ้โหเธอหวันเจี๊ยบฮะโอ้โหมาสวยๆกันเลยฮะดอกกีนะ อ่าถือกระแสเกมเริ่มมานะหืม เอาขอไป bet ที่สิบบาทก่อนเลยฮะ แล้วหมุน auto ไปแล้วที่สิบหมุนนะ ถือว่ากระแสเกมมาดีนะรอบนี้นะ ไปฮะเคซี่เคซี่นะโอ้ย อับดุลเอ้ยถามอะไรตอบได้ แล้วตอนนี้อยู่ที่ห้าหมุนนะห้าหมุนสุดท้ายมาลุ้นกันเลยครับโอ้สวยๆดอกนี้สวยๆสิบเจ็ด คูณสองไหมนี่ คูณสองไปเดียวโอ้โหบอกเลยฮะยังไงดอกนี้ยังไง แล้วตอนนี้อยู่ที่สี่หมุนนะ บอกเลยฮะวันนี้มาในทุนยี่สิบเจ็ดบาทนะทุนถือว่าเป็นทุนที่น้อยมากนะปกติป่าไม่ค่อยเล่นทุนน้อยนะ <coughs> และสวยไปครับคูณสองไหมครับโอ้โหเวลิกูนะดอกนี้ฮะ แล้วคูณคูณสามไป จัดว่าเด็ดนะจัดจ้านในย่านนี้จริงๆครับดอกนี้ <coughs> คูณห้าอีกสวยๆฮะ แล้วคูณห้าอีกโอ้โหย้ำๆไปดอกนี้ <coughs> คูณห้าไปเดียวโอ้โหเจอหวานเจี๊ยบ แล้วคูณห้าไปโอ้โหไหลไปแบบสวยๆก็ดอกนี้ครับบอกเลยครับ very good แน่นอนนะแล้วคูณห้าไปโอ้โหบอกเลยครับอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อน่าเสือใจเสือเชื่อไม่ได้โอ้โหแล้วจัดไปแบบเน้นๆครับ combo แบบนุ่มๆมาห้าร้อยยี่สิบสองบาทนะเป็นเงินรางวัล super mega นะโอ้โหบอกเลยฮะ โอ้แม่คุณรุนช่องจริงก็ดอกนี้นะ มันช่างหอมหวานซะจริงนะ ไปฮะแล้วรอบนี้ก็ bet หนักๆไปเลยฮะที่ สี่สิบนะฮะ แล้วหมุน auto ไปแล้วที่สิบหมุนนะ ถือว่ายังไม่หนักเท่าไหร่นะ bet สี่สิบนะปกติสำหรับ เขาเล่นกันจริงๆนะ bet หนักๆนี่คือ bet สองร้อยหรืออะไรขึ้นเท่านั้นนะบอกเลยร้อยขึ้นนะ อันนี้ถือว่ายังไม่หนักเท่าไหร่นะฮะเพราะเราปั้นจากทุนน้อยไปนะฮะ บอกเลยเกมเกมที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะผมปั้นจากทุนหนึ่งหมื่นไปเลยนะ ทุนหนึ่งหมื่นมันมากครับไปดูกันได้ครับโอ้โหอย่างมันเลยฮะ บอกเลยเดือดมากฮะ ไปตอนนี้อยู่ที่สามหมุนนะสามหมุนสามหมุน แล้วยังไงดอกนี้ โอ้โหยังเงียบอยู่นะ แล้วเหลือหมุนสุดท้ายไปแล้วครับ <coughs> อ้าวยังไง คูณสองไหม คูณสองไปเซคูณสองไปเซดอกนี้ครับโอ้ย แล้วไหลไปสวยฮะอ้าวแล้วคูณห้ามางี้โอ้โหบอกเลยครับโอ้เจอหวานเจี๊ยบโอ้โหสวยงามพระรามแปลกมาเลยครับดอกนี้นะบอกเลยฮะลางสังหรณ์มันมานะโอ้โห บอกเลยโอ้เจอหวานเจี๊ยบแล้วคูณห้าไปอีกเก้าร้อยหกสิบนะบอกได้คำเดียวเลยนะว่า very good good เยียกันเลยทีเดียวนะ โอ้โหแล้วจัดมาแบบนุ่มๆมาฟรีในฟรีครับโอ้โหเป็นเงินรางวัล super mega นะสองพันหนึ่งสี่บาทนะโอ้โหบอกได้คำเดียวเลยว่าโอ้เจอหวานเจี๊ยบฮะ ไปฮะแล้วรอบนี้นะก็ขอ bet หนักๆไปเลยนะ bet สองร้อยไปเลยรอบนี้แล้วหมุน auto เลยที่สิบหมุนนะบอกเลยฮะเพราะยังไงเราทุนน้อยอยู่แล้วฮะ <coughs> ยังไงเราทุนน้อยแล้วถ้าเราได้กำไรมาเยอะนะผมมันสายทบไงผมแนะนำนะให้ทบนะยังไงเราก็ไม่ขาดทุนนะเพราะเราทุนน้อย ถือว่าแบบแต่มันมีโอกาสเข้าไงเพราะถือว่ากระแสเกมมาดีมากนะดังนั้นนะเราต้องทุ่มสักหน่อยนะ ไปฮะตอนนี้อยู่ที่หกหมุนนะ มาลุ้นกันเลยฮะแล้วคูณสองไปสวยๆครับโอ้โห ยังไงยาวไปฮะยาวไป ยาวไปดิฮะโอ้โหคูณสองไปสวยงามฮะห้าร้อยยี่สิบนะโอ้โห very good นะ บอกเลยฮะแล้วคูณสามอีกโอ้โหสวยๆฮะ <coughs> และคูณห้าอีกสองร้อยบาทนะจัดมาแบบนุ่มๆฮะและลูกบีมาโอ้โหคูณห้าอีกพันห้าครับ very good นะดอกนี้ครับโอ้โหเจอหวานเจี๊ยบฮะ ไหลไปยาวฮะรอบนี้ฮะ แล้วคูณห้าอีกหกพันสองครับโอ้โหบอกเลยฮะดอกนี้สวยงามเลยฮะ คูณห้าไปเดคูณห้าไปเดโอ้โห ไปหมื่นแล้วรอบนี้ไปหมื่นแล้วจัดมาแบบนุ่มๆครับหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบบาทนะเป็นเงินรางวัล super mega นะโอ้โหบอกเลยฮะโอ้เจอหวานเจี๊ยบนะ จากทุนยี่สิบเจ็ดบาทนะโอ้โหแล้วผมแนะนำนะให้เล่นอย่างมีสตินะแล้วจะมีสตังค์กันนะครับวัยรุ่น ไปฮะ <coughs> สวยดิสวยดิ มาแล้วหมุนสุดท้ายไงครับ <coughs> จัดไปคูณสอง โอ้โหไม่คูณนะโอ้โหก็จัดไปนุ่มๆมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้าบาทนะยิงด่วนครับโอ้โหบอกเลยนะหวานเจี๊ยบฮะแต่ทุกคอมเมนต์นะป๋าบอกเลยนะป๋าอ่านทุกคอมเมนต์นะเดี๋ยวไงป๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน